อะไรอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมอูนั่นเองวันนี้เนี่ยผมจะมา ให้ทุกคนมาดูกันนะครับผมมันก็คือด่าน Burning Hall นั่นแหละ แต่มันจะเป็นโหมดแบบว่า Head Hunter นะครับผมซึ่งมันจะต้อง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวฟันให้ดู
โดนหัวนะครับผมไม่งั้น
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวฟันให้ดู
เราก็จะไม่ตายนะครับผม เลือดเราจะลดทีละหนึ่งนะครับผมมึงพอมึงพอมึงพอ ลองฟันหัวลองฟันหัวลองฟันหัวครับ แล้วก็สำหรับด่านนี้นะครับระเบิดเนี่ยจะใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับผม ลองปาระเบิดมาปาระเบิดมา
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวปาเดี๋ยวปา
ไม่ดูหาแม่ดิ
ปาระเบิดมาครับ
ปา
เออแม่
ระเบิดไม่มีแล้วหมด
มาเดี๋ยวผมจะหลบเดี๋ยวผมจะหลบ เลือดเหลือ27 เลยนะครับผมจาก132โอ้ยดอกทอง
ฮะ อะไร ตอนกี่โมง
ได้เวลาสู้แล้วแหละได้เวลาสู้แล้วแหละ
หาแม่ดิ
มา
ไม่ตายเนี่ยไม่ตายเหรอ ลม ฉันต้องฟันเธออีกนานไหม
Helmet protection.
โอ๊ยหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดไม่ตายไม่ตายไอ้ลม
เหลืออะไรเนี่ยโอ้
โอ๊ยมึงแยกร่างกันเหรอวะกูแยกไม่ออกกูไม่ออก
Headshot.
ฮะ ไม่รู้ดิ
ตามได้ก็ตามมาตามได้ก็ตามมา
ถ้าไม่ปิดเทอมอาจจะเรียนตอนเย็นก็ได้
ตามทันก็ตามมาด
ไม่ตามเว้ย
ิ
โอ้ยมานี่โอ้ยมานี่ลงมาเดี๋ยวไปช่วย
กูเป็นคนฉลาด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปช่วยเองพระเอกมาแล้ว
เวชเลือดเหลือ3จาก125
ตัวมัน
สำเร็จเว้ย
คุ้มคุ้มคุ้มมากประตู ฮะ
ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาตาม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 ก็ตามมาตามมา ตามทันก็ตามมา
น่าเบื่อจัง โมโหโมโหโมโห มาดิมา
โอ้โหบอกใช่ไหม โอ้เล่นมีดดีแล้วไม่บอกกัน
อะไรไม่ดีตรงไหนมันก็มีปอสติ๊กปกติปะ
แต่เราไม่มีเนี่ย เลือกไปมันฟันตรงไม่ตาย เว้ย เลี้ยงหัวเฉยเลยถึงไงเล่นมีดเงี้ยเจอมีดนี้
บอกทาง และนี่ก็คือ
ไอพี่ลองเดินใกล้ๆกูดิ
ตัวอย่างเป็นแบบด่านกลนะครับผมหรือว่าด่านปืนนั่นเอง
เจ็บมาแล้วเจ็บ ตื่นแบบเล็งหัวเท่านั้นนะฮะ
ไม่ต้องเลยนะมึง
ขอเวลาประชุม1 นาทีขอเวลาเจนเร็ว
ไอเชี่ยฟังเสียงได้แล้วเว้ยเดี๋ยวนึงเดี๋ยวเปลี่ยนเป้าก่อน
แป๊บนึง
โอ้ตกแป๊บหนึ่ง
กูปรับใหม่หมดเลย
แป๊บนะขอฟัง แต่หูฟังกูไม่ดีไงเสียงเบา กินแจงยัง
เลือดแม่งไหลว่ะ
โดดจ้าพี่ชาย โดนรับครับไปพุ่งหลาสู่ฮ่องกง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง แหลกว่ะโอ้โห
โอ้ยกูละ
เฮ้ย ไอ้เจเดี๋ยวกูไปช่วยให้เว้ยหรือว่ากูมีโปรมองนะเว้ย
โอ้แม่ไม่ยิงกูแม่ยิงมึงอ่ะไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างล่างสุดแล้วไม่ยิงกูแม่เขายิงกูเว้ย
กูต้องยิงมึงกี่นัดไว้พี่มึงจะตายเริ่มหรือเมื่อเริ่มเท่าไหร่
ยิงไป8 นัดยิงไป8 นัด
ยิงโดนตัวไม่มีผลหรอก
กูดูให้เว้ยกูดูให้ยิงโดนไอ้อู๋มันยิงหัวไม่เป็นแน่เลย
เพิ่งรู้เหรอ
ไอ้อู๋
กูเล็งหัวไม่เป็นมึงเพิ่งรู้เหรอ
ไม่ เฮ้ยมึงรู้
เฮ้ยทำไมรู้สึกแรงขยับปืนแม่งผิดปกติวะเร็วกว่าเดิมแป๊บนึงเดี๋ยวการตั้งค่า
ไอพีแม่งบั๊ก ชั่วร้ายว่ะมึง
ไม่บักนี้มันดียังไง มันเกรียนมากเดี๋ยวกูดูคุณสามารถดูมึงได้นะแล้วกู
เฮ้ยโอ้ยังเพิ่งยิงพี่นะ
เฮ้ยไอ้อูอยู่นี่เว้ยอู
อย่าเพิ่ง
กำลังกระโดดด้วยอูกำลังโดดด้วยอูอยู่นี่อูอยู่นี่
กูบังคับแป๊บนึง
อูอยู่นี่เว้ย เฮ้ยกูไม่เห็นร้องสุดเลยวะ
โอ้ไม่ยุ่งกับมึงแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อูอยู่นี่อูอยู่นี่อูอยู่นี่ อูอยู่นี่เหรอ น่ะอูอยู่นั่น ไงล่ะ
พี่เชื่อยัง
กูเล็งหัวไม่เป็น
บอกแล้วถ้าเล่นหมดนี้อ่ะอูไม่รอด
เรียกกูเชื่อมึงละถ้าอูเล่นแบบนั้นอูไม่รอด กูนึกว่าอูเพื่อนเล่นกูนึกว่าอูมันเล่นอูอยู่ทางนี้เว้ยอูอยู่นี่อูอยู่นี่ อุ้ยอู
งอ
กูไม่รอดกูไม่รอดอ่ะ
มันยิงมึงตายว่ะ เนี่ยอูอยู่นี่
มือสั่นไม่รู้เป็นไรวะ
เกรียนปะเนี่ยคือมัน
ตอนนี้โห
จะหาว่ากูเกรียนปะวะ
เกลียนเว้ย
ไม่หรอก
ไอพี่เกลียน
ถ้าเป็น โอ้ถ้าเป็นพี่รู้สึกฝั่งตรงข้ามพี่มันกวนตีนพี่อัดคลิปไปเนี่ยไปส่งให้ GM ไปเนี่ย
เออ อูอัดอยู่นะรู้ปะ
ให้แม่งโดนแบนเลย
พี่เดชรู้ไหมอูอัดอยู่นะ
อ้าวไม่หาเลิกอ่านเลยตัดฉากกูออก
แป๊บนึงนะ
มาอยู่นี่เว้ย
เอาแล้วทุกคนนะครับจำไว้นะครับผมแล้วสองบ้างนี้นะครับผมสามบ้างสามบ้าง
ไม่เป็นไรมีตัวอีกตัวหนึ่งยศเพชรว่ะโทษที
สามบ้างนะครับผมสามจุดชื่อว่าโบทคุแบทคุงนะแต่เขาเขียนไม่พอ
เออ เมื่อกี้โคตรง่ายนะอุ๋ยยิงพี่อ่ะ
โอเคนะครับผมสำหรับยศเพชรนะครับผมเขาชื่อว่าจอมโจรหน้ากากดำนะครับผม GM ช่วย
นี่เมื่อกี้
เปลี่ยนชื่อแล้ว
ฝากด้วยนะครับผม
ลืมปรับ
ว่ะโทษทีไว้เพื่อนกูเปลี่ยนชื่อให้
แล้วแต่
อีโง่
ฉลาดกว่า
อี โดนยิง ยิงอะไรเนี่ยโอ้ยิงอะไรเนี่ยโอ้ยิงอะไรเนี่ย
สัตว์แม่งทะลุกำแพงอีดอก
โอ้เดินทางนี้ฮะ
GM แก้บล็อกให้หน่อย
ยิงหัววะ
GM
หน้ากากหลุดไปเหี้ย
ดูให้อยู่เจอยู่นี่โอ้อยู่นี่โอ้เจกูเหอะ
GM แก้บั๊กให้หน่อย GM มันชอบบั๊กขึ้นมาอยู่บนนั้นนะ GM ไอ GM
เยี่ยม เดี๋ยวมาแม่ง
ต้องบอกหน่วยด้วยหน่วยอะไรหน่วยการก่อสร้าง
ทุกหน่วย ทุกหน่วย ด้วย
นี่เอ้ยโอ้ยอยู่นี่โอ้กูช่วยยิงเว้ยเฮ้ยยิงมาช่วยยิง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 อยู่
เอ้ยยิงกำแพงแตกนิดนึง
กูช่วยยิงกันไหมกูแบบช่วยยิงส่งสัญญาว่ามันอยู่ไหนเออแล้วก็ยิงไม่พอช่วยยิงให้มันเกือบตาย
ไอ้พีเสียงแม่งทุ้มว่ะแบบเล่นไปมือสั่นไปแม่งแบบรู้สึกหวาดกลัวกับสมรภูมิ
จริงว่า
กูเพิ่ง
เห็น
จริงดิ
จะกลับมาจากการไปดูหนังกูยังไม่ได้ฝึกที่อะไรเลยอยู่ดีแม่งก็เลยมาเล่น
เขาพูดขนาดนั้นเหรอ กูเพิ่งมากูไม่ชินนะเนี่ยจริงๆถ้ากูไม่ไอเจ็บมันก็รู้ว่ากู
ไม่ได้ถามว่ะไม่ได้ถามว่ะไม่ได้ถาม
มือไม่ชินอยู่เดียวถ้าไม่ลอยมือไม่ชินจริงนะเนี่ย
พี่เหมือนกูเข้าไปรบในสมรภูมิด้วยเลยเสียงแม่งแบบคล่องว่ากยังไม่ชินอ่ะ
ก็ใช่ไงกูใช้แบบเนี้ย จนเล่นมาตลอดกูใช้แบบนี้แหละ
เอ้ยกูมันได้ปรับกราฟิกอะไร
I believe I can fly.
อย่างงี้ใหม่หมดเลยโหแบบงงมากตอนนี้เล่นไม่ชินเลย
I believe I can fly. I believe I can fly ทุย
คลิปมาแรกดิ
พื้นแม่งลื่นนะคะท่านผู้ชมเขาเลยตกกระไดพลอยโจรไม่ใช่ตกกระไดพลอยโจรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
เจดอยู่ไหนเนี่ยชื่อมึงไอเจดโออยู่นู่นิน่ะ
ไม่รู้ส
มาเดี๋ยวกูช่วยก็ได้
ไม่ต้องแล้ว
เห็นไอ้อูมันไอ้นั่นอยู่ เห็นไอ้อูโดนยิงกูยิงหน้ากากหลุดแล้วอ่ะเออ โอ้ยอูแม่งหลอยหลังกู ฮ่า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  ก็คิดว่ารอดแล้วเจดเอาคลิปไปเจดเอาคลิปไปแล้วลง
อุ้ย
มา
น่าเกลียดแล้วก็สำหรับเจ้าตัว Head Hunter นี้นะครับผมก็สามารถปรับได้หลายด่านเลยนะครับผม ด่านที่ได้นะครับผมก็จะมี Red Rock หอสมุด M Station Burning Hall Crackdown Saint Mansion แล้วก็ด่าน Hydrant นะครับผม สามารถปรับได้นะครับผมจะเป็น ด่านเป็นกลเป็นพกอะไรนะครับผมเป็นอาวุธระยะประชิดอะไรก็ได้นะครับผม แต่วางระเบิดเนี่ยเขาไม่ได้นะไม่ได้ ก็คือจะได้แบบเป็นแบบเดนแมทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะครับผมก็รู้แค่ ที่กล่าวไปต้นคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราผมก็แค่มาให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ